อ่ะเดี๋ยวเจอกันบรรยากาศ ตะวันใกล้จะลับขอบฟ้าพี่น้องเอ้ย ยามเย็นๆคือว่านะเนาะ ก็เหมือนเดิมพี่น้องหลังจาก ฝนตกผ่านไป ต้นไม้ก็เริ่ม เขียวชอุ่ม เขียวชอุ่ม <laughs> ไม่ใช่เขียวชอุ่ม <laughs> ก็คือว่าเนาะ ไอ้ว่าวไทยผสมลาวไปนี่แหละพี่น้องเอ้ย บางคนก็บอกว่าจะเอาให้แน่ <laughs> เอาสักภาษา อ่าแค่นั้นถ้างั้นเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวพูดภาษาไทยแล้วกันเนาะภาษาไทยไม่มีลาวปนเด้อถ้าถ้าไม่หลุด <laughs> เพราะว่าส่วนมากก็จะหลุดนะเนาะ ก็ไม่มีอะไรมากมายพี่น้องคลิปนี้ก็บ่นสู่กันฟัง เล่าสู่กันฟังเหมือนเดิมมาแหละพี่น้องเพราะว่า ไอ้มันก็เริ่มจะเข้าสู่ ไอ้ ฤดูทำการเกษตรแล้วแหละ อันนี้ก็มีนาเนาะมีนาเมษา พฤษภานี่ก็เริ่มแล้วพี่น้องบางพื้นที่ก็ ช่วงไอ้ช่วงกลางกลางเมษานี่ก็ ก็เริ่ม แม่นบ่เพราะว่า ไอ้บางพื้นที่ที่เป็นมันไอ้นานาลุ่มหรือว่าเป็นที่ชุ่มน้ำนี่ ช่วงเดือนเมษานี่ ฝนตกมานี่น้ำมันก็ท่วมมาแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยต้องเร่งพี่น้องเราต้องเร่ง อืมเพราะว่า คือบางพื้นที่นี่พี่น้อง เออถ้าฝนมาปั๊บนี่คือต้องทำเลย อืม แต่ก็คือว่าเนาะคือปีนี้เขา เขาห้ามเผา เขาห้ามเผากะ กะพิจารณาเบิ่งเอาพี่น้องว่าพี่น้องจะคิดว่าจะทำแบบไหนเออสมมุติว่าถ้าฟางมันไม่ย่อยนะเออคือถ้าฝนตกมาปุ๊บแล้วนี่ รอบสองรอบนี่น้ำมันก็เจิ่งแล้วนี่พี่น้องพิจารณาเบิ่งเอาพี่น้องว่าสิเฮ็ดแนวใดเออแต่สำหรับผมก็คือว่านะคือ คือว่าเนาะเขาไม่ให้เผาก็ ก็ต้องหาวิธีพี่น้องหาวิธี เออเขาบอกว่าถ้าไม่เผานี่มันสิลดต้นทุนว่าซั่น เออผมก็ยังมองไม่เห็นเลยว่า ถ้าไม่เผานี่มันมันจะลดต้นทุนยังไง เออแม่นบ่ ผมว่าถ้าไม่เผานี่มันมันสิ มันจะเป็นการเพิ่มต้นทุนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะอันนี้ในความคิดส่วนตัวของผมเนาะ เพราะว่า คือคือการกับการไอ้ ไอ้เฮ็ดนาหว่านแบบนี้แหละเออแต่คือสำหรับพื้นที่นี้คืออันนี้นี่ ไอ้เขา เขาไถพี่น้องเขาไถไว้ตั้งแต่ไอ้ ไอ้ช่วงไอ้ เกี่ยวข้าวแล้วพี่น้องอืมก็คืออันนี้นี่ เขาตัดออกได้พี่น้องเขาตัดออกเขาตัดออกเกลี้ยงเลยแล้วเขาก็ไถ แล้วอีกอย่างนี่คือเขาเขามีรถไถเป็นของตัวเองอะเนาะเออคือคนที่เขามีรถไถเป็นของตัวเองนี่มันมัน มันบ่ค่อยมีปัญหาดอกพี่น้องเออมันไม่ค่อยมีปัญหาหรอก อืมก็คือว่าเนาะคือบ้านนอกเฮานี่ ถ้าใครมีรถไถเป็นของตัวเองก็คือจะเป็น จะเป็นคนที่มีกำลังเออมีกำลังมีเขาเรียกว่าอะไรนะมีกำลังมีทุนสักหน่อยนึง อืมแต่ สำหรับคนที่ ไม่มีทุน อืม บ่มีเงินซื้อรถไถก็คือว่าล่ะ คือ คือนาใดหรือว่าหม่องใดที่มันฟางหลายๆนี่พี่น้อง มันฟางเยอะๆนี่ คือรถไถเขาก็ไม่อยากทำให้พี่น้อง เขาก็ขอขึ้นราคา เออ พอขอขึ้นราคานี่มันมันก็คือต้นทุนพี่น้อง เออ พอมันเป็นต้นทุนปั๊บนี่ มันก็ภาระมันก็มาตกอยู่กับเกษตรกร อืม ไอ้ไอ้ขึ้นค่าไอ้ขึ้นค่าแรงค่าไถแล้วนี่ไม่ใช่ว่ามันจะไถสวยนะพี่น้อง ไม่ใช่ว่าฟางมันจะเน่านะ มันก็โคโลเคเลคือเก่าเลยพี่น้องบัดยามไถไป อันนี้พูดถึงอะนะ เออ แต่อันนี้มันมันไม่มีปัญหาหรอก อันนี้นี่เขา เขาตัดเอาฟางออกพี่น้อง เขาตัดเอาฟางออก แล้วก็ไถ ก็คือว่าล่ะคือ ไอ้บางคนก็บอกว่า มันคือการลดต้นทุนเขาว่า อืม แต่สำหรับผมนี่ การไม่เผานี่มันมัน มันพูดยากพี่น้อง มันพูดยาก เออ ว่าเป็นการลดต้นทุน เขาเขาเนี่ยสำหรับบางคนนี่อาจจะมองว่าการไถกบตอซัง อ่า หรือว่าการเขาเรียกว่าอะไรนะ การไม่เผาเนี่ย มันเป็นการลดต้นทุน อืม คือถ้ามันทำได้นะพี่น้อง ถ้ามันทำได้ อันนี้เราไม่ไม่เราไม่คิดถึงค่าแรงค่าไถนะ เออ อันนี้เนี่ย เราลดปุ๋ยจริงพี่น้อง เฮาลดปุ๋ยจริง เออ แต่ทีเนี้ย มันจะยุ่งยากพี่น้อง ขั้นตอนมันจะยุ่งยากกว่าที่เราเผา เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า ผมมองดูแล้วนี่ อันนี้สำหรับผมนะ ผมคิดว่าถ้าเราไม่เผานี่ ถ้ามองในเชิงเกษตร เขาเรียกว่าอะไรนะ มองในเรื่องปัจจัยสี่ เอาอย่างสี่ซะ อืม ถ้ามองในเรื่องปัจจัยสี่นี่ หรือว่าอนาคตนี่ มันมันมันก็เป็นการลดต้นทุนจริงพี่น้อง เออ แต่ในความเป็นจริงนี่ ในหน้างานจริงๆนี่ คือคือจังเหมือนที่ผมบอกคือปัจจัยสี่เนี่ยไม่มีเงินน่ะ มันก็อยู่ได้แม่นบ่ แต่ในภาพรวมความเป็นจริงในปัจจุบันเนี่ย เออ เงินน่ะมันเป็นปัจจัยที่ห้าเข้ามาแล้ว ถ้าไม่มีเงินก็คืออยู่ยาก เออ อันนี้ก็คือกันพี่น้อง คือถามว่า ถ้าไม่ไถนี่มันลดต้นทุนจริงไหม มันลดต้นทุนจริงพี่น้อง ในเรื่องของการลดค่าปุ๋ย เออ ลดค่าไอ้ปุ๋ยเคมี แต่ทีเนี้ยมันไปเพิ่มต้นทุนในการจัดการพี่น้อง เพิ่มต้นทุนในการจัดการ เพิ่มต้นทุนในค่าไถ เออ เพราะว่าหยัง เพราะว่าพอไถไปแล้วนี่ ถ้าฟางมันไม่ย่อย มันไม่เน่า เวลาเราหว่านไป พอเราหว่านไปนี่บางพื้นที่นี่ ดินมันชุ่มๆเนี่ยแมงจีซ้อนมันกัดกินพี่น้อง แล้วอย่างนี่ข้าวมันก็ตาย พอข้าวมันตาย เราก็ได้เสียเวลาไปเอ่อปั่นไถกบอีกรอบนึง เพราะฉะนั้นต้นทุนมันก็เพิ่มขึ้นมาอีก เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมัน คือมันมันมองคนละมุมพี่น้องมันมองคนละมุม อืมถ้ามองในมุมแบบเกษตรอินทรีย์ธรรมชาติแบบเนี้ยการไม่เผาเนี่ยมันดีที่สุดพี่น้องเพราะว่ามันเป็นการเติมอินทรีย์ลงไปในดินแม่นบ่เออแต่ถ้าเรามองในมุมในเรื่องของการทำปีต่อปีเออเฮ็ดปีต่อปีนี่คืออย่างสมมุติว่าเราเช่านาเออเราเช่านาสองปีหรือสามปีแบบเนี้ยเออเราไม่เผาสักสามปีแบบเนี้ยเออการจัดการมันจะเยอะพี่น้องเออการจัดการมันจะเพิ่มค่าดูแลเออหรือว่าค่าไถมันจะเพิ่มขึ้นเลยนะเออแต่ทีเนี้ยกว่าดินมันจะปรับสภาพสมบูรณ์เนี่ยภายในระยะเวลาสามปีเนี่ยผมเชื่อว่าปุ๋ยเนี่ยยังไงก็ต้องใส่อยู่เออแม่นบ่คือถ้าเรามองเอาระยะสั้นเอาถ้าเรามองเอาระยะสั้นถ้าเราไม่เผาในหนึ่งปีเนี่ยกับอีกปีหนึ่งเราไม่เผาอีกปีหนึ่งเราเผาเนี่ยในมองในระยะสั้นในหนึ่งปีการทำนาในรอบหนึ่งปีเนี่ยการเผาเนี่ยมันจะลดต้นทุนเออแม่นบ่แต่ถ้ามองในระยะยาวเออห้าปีสิบปีไปเนี่ยถ้าเราไม่เผาเนี่ยมันจะเป็นการลดต้นทุนมากกว่าเผาเพราะว่าอย่างเพราะว่าดินมันเริ่มดีขึ้นแล้วไงพี่น้องอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยคือมันมันต้องมองต้องมองมุมที่ว่าระยะสั้นหรือระยะยาวอืมคือสำหรับใครที่ทำนาเช่าแบบเนี้ยเออเฮ็ดนาเช่าเขาก็ต้องเร่งรีบต้องลดต้นทุนให้ได้มากที่สุดแม่นบ่ถึงมันจะไปหนักในการใส่ปุ๋ยเคมีแต่ทีเนี้ยมันก็มาลดในช่วงไอ้การไถปั่นไถกบค่าจ้างค่าแรงมันก็สิลดเพราะฉะนั้นนะมันมันมันต้องมองระยะสั้นหรือระยะยาวเออถ้าคิดว่าระยะยาวและถ้าทำนาระยะยาวเนี่ยไถกบมันจะดีมันจะลดต้นทุนเรื่องปุ๋ยแม่นบ่เออแต่ถ้าทำในระยะสั้นเนี่ยการเผามันจะลดต้นทุนเออแม่นบ่เพราะฉะนั้นมันมันมันมีทั้งข้อดีมีทั้งข้อเสียพี่น้องมันอยู่ที่เราจะมองแล้วกันเออก็เหมือนที่ไอเขาบอกว่าไอเขาเรียกว่าอะไรนะชาวนาชาวไร่ชาวเกษตรเผาเออแล้ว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 มันปล่อย พี เอ็ม สองจุดห้า แบบเนี้ยคือถามว่ามันปล่อยไหมมันปล่อยแหละพี่น้องเออแต่มันมันก็ทุกคนมันก็มีส่วนร่วมนั่นแหละเออเพราะฉะนั้นนี่เฮาเฮาก็ต้องเบิ่งว่ามันที่เขาทำเนี่ยมันมันมันทุกวันไหมเออหรือว่านานๆทำทีเออแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ผมก็บอกไว้ก่อนนะพี่น้องนะอย่าเผาพี่น้องเออผมไม่ได้สนับสนุนให้เผาเด้อเอออย่าดราม่าเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าก็มีหลายคนบอกว่าที่ผมยกตัวอย่างที่ผมหาเหตุผลมาให้ฟังเนี่ยหาว่าก็หาว่าผมนี่สนับสนุนให้พี่น้องเผาเออบ่ได้สนับสนุนเด้อพี่น้องเด้อเออเอา เอาแค่เหตุผล คือ คือเรายกตัวอย่างเหตุผลมาเล่าสู่กันฟังพี่น้อง เออ เราไม่ได้บอกว่าให้เผาเลยนะ ให้เผาเลยนะ ประหยัดต้นทุน ให้เผาเลยนะ เราไม่ได้พูดแบบนี้ คือความหมายของเฮาคือ เฮาเอาข้อดีข้อเสียมาเปรียบเทียบให้เบิ่ง ให้คนที่เขาไม่เคยทำเกษตรน่ะมา จะได้รู้ จะได้เข้าใจ เออ คือจั่งกับที่ผมบอกว่า ราคาผลผลิต ราคาเกษตรมันตกต่ำเนี่ย เออ คือจั่งข้าวเนี่ย ข้าวสาร เอิ้น ข้าวสารมันแพง ข้าวเปลือกมันถูกเนี่ย มันเป็นเพราะอิหยัง เออ ทำไมชาวนาเราเป็นแบบนี้ เออ ทำไมชาวนาเราเนี่ยต้อง ต้องรับภาระ ต้องเพิ่มต้นทุนแบบนี้ เออ บางคนที่เขาไม่เข้าใจก็ว่า เอ้า ทำไมต้องทำล่ะ เออ ก็ทำอย่างอื่นไปสิ เออ ข้าวมันไม่เป็นราคาก็ทำอย่างอื่นไปสิ เออ คือเรา เราต้องมองว่าคือบางคน เออ หรือว่าหลายคน หรือว่าเกษตรกรส่วนมากนะพี่น้อง คือเขาไม่มีทางเลือกไงพี่น้อง เขาไม่มีทางเลือก คือการเฮ็ดนาของเขาคือมันเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วนะ เข้าใจบ่ เออ เพราะฉะนั้นน่ะ ถึงราคาถูกยังไงเนี่ย คือ คือเขาก็ต้องทำนะ แม่นบ่ล่ะ เออ คือ คือจั่งบางคนนี่ ความรู้เขาบ่มีนะ เขา เขาเฮ็ดแต่นาแบบนี้น่ะ แล้วเราจะให้เขาไปทำอย่างอื่นบ่ เออ บางคนก็บอกว่า โอ๊ย ที่นาก็เราก็เอาไปปลูกทุเรียน อืม เอาไปปลูกอย่างอื่นที่มันได้ราคา เออ มัน มันคือ มัน มันในความเป็นจริงนี่ มัน มันเฮ็ดแบบนั้นบ่ได้พี่น้อง เออ เพราะว่าพื้นที่สภาพอากาศ เออ หรือว่าดินน้ำอิหยังมัน มันบ่ มันบ่คือกันพี่น้อง เพราะฉะนั้นน่ะ ทุกคนเนี่ยมัน มันมีเหตุผลเป็นของตัวเองพี่น้อง เออ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ไม่มีใครอยาก อยากสิไปเบียดเบียนคนอื่นดอก แม่นบ่ เพราะว่าคือการเบียดเบียนคนอื่นน่ะ ถ้าคนอื่นมาเบียดเบียนเราแบบนี้มัน มันก็ มันก็ไม่ถูกใจแม่นบ่ล่ะ เออ มันก็ไม่เหมาะไม่ควร เพราะฉะนั้นเนี่ย มันต้องมองความเป็นจริงว่าที่เขาทำที่สินค้าทางการเกษตรมันยังถูกอยู่แบบเนี้ย แต่ทำไมชาวนาเขายังทำข้าวยังปลูกข้าวอยู่นะ มัน มัน มันต้องดูว่าเขาทำเพราะอะไร เขาทำเพราะว่าทำเพื่อขาย หรือว่าทำเพราะว่าวิถีชีวิตของเขาเกิดมาเพื่อทำนา เออ ทำอย่างอื่นไม่ได้ เออ เขาแก่แล้ว หรือมัน มันต้องมองหลายๆมุมพี่น้อง เออ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มัน มันเป็นเรื่องธรรมดาของสินค้าทางการเกษตรพี่น้อง อันไหนที่มันเยอะ เออ อันไหนที่มันเยอะ ไม่ว่าแต่อะไรแหละพี่น้อง ที่อันไหนที่มันเยอะที่มันล้นตลาดนะ มันก็ราคามันก็ตกเป็นเรื่องปกติพี่น้อง อืม แต่ทีเนี้ยมันก็ต้องมองความเป็นจริงว่ามัน มัน ไอ้ที่มันตกเนี่ย เหมือนราคาข้าวเนี่ย ข้าวเปลือกเนี่ย มัน มันราคามันตกเนี่ย บัตรข้าวสารเนี่ย ข้าวสารข้าวถุงเนี่ย ทำไมมันแพงเอา อ่า แบบเนี้ยคือมันผิดปกติไงพี่น้อง อันนี้มัน มันไม่ใช่เรื่องปกติเลยนะเนี่ย แต่ในภาคส่วนที่เกี่ยวข้องหรือว่ารัฐบาลเนี่ย เขาก็ไม่ได้มีออกมาพูดอะไรเลยนี่ ใช่ไหม ก็ยังขายข้าวสารแพงเหมือนเดิมอ่ะ เออ ทั้งๆที่ความเป็นจริงแล้วเนี่ย ต้นทุนในการซื้อข้าวเปลือกเข้าไปเนี่ยมันมัน มันไม่ได้มันไม่ได้ มันไม่จำเป็นต้องแพงอะไรขนาดนั้นน่ะแม่นบ่พี่น้องซื้อข้าวสิบบาทเออวัดขายออกยี่สิบ สามสิบ สี่สิบก็มีเออมันมันเรามองดูแล้วมัน มันไม่ยุติธรรมกับชาวนาน่ะอ่าแม่นบ่มันมันกลายเป็นว่าคนที่ ซื้อมาขายไปเนี่ยเหมือนเหมือนนายทุนใหญ่ๆเขาเนี่ยมันมันกลายเป็นว่า เหมือนเขาได้ประโยชน์เออแต่รัฐบาลก็ไม่ได้มีอะไรออกมาเออก็ เงียบกริบอ่ะ เออพอ พอชาวนาหรือว่าเกษตรกรเราประท้วงหน่อยก็ เหมือนว่าแบบ ยังไงล่ะคือ ไม่ได้จริงจังอะไรมากนะเออแบบแก้ผ้าเอาหน้ารอดไปแบบนั้นนะเออแต่สำหรับเจ้าสัวนี่ถ้าเขาจะแก้ปัญหานี่ถ้านายทุนใหญ่เขา มีปัญหาปุ๊บนี่ มาตรการต่างๆเขาน่ะแบบจะทำมาตรการหนึ่งสองสามสี่ห้าเลยเด้เออเพื่อปูทางน่ะเออสังเกตเบิ่งโลดพี่น้องตอนนี้น่ะ คือจังไอ้ยกตัวอย่างเช่นไอ้ อะไรนะไอ้ ที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้นะพี่น้อง ที่ไอ้จังหวัดอะไรนะจังหวัดตราดที่ นายทุนเขาเข้าไป ปลูกทุเรียนนะพี่น้องเฮ็ดสวนทุเรียนในเกาะ กลางน้ำน่ะเออคือเรามองในความเป็นจริงนี่คือ คือชาวบ้านทั่วไปเนี่ยสามารถเข้าไปทำได้ไหมเอาเอาพี่น้องพิจารณาดู เออ คือป่าป่าหนึ่งเกาะเกาะหนึ่งนี่ การรื้อการถอนนี่มันมันคนในพื้นที่นี่หรือว่าเจ้าหน้าที่ใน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 บริเวณนั้นน่ะคือจะไม่เห็นเลยเหรอไอ้ตอนที่เขาถากถางตอนที่เขารื้อตอนที่เขาปลูกทุเรียนน่ะคือไม่เห็นเลยใช่ไหม เออจนปลูกทุเรียนมาได้หลายปีแล้วน่ะสามสี่ห้าปีแล้วจนทุเรียนมันจะออกลูกออกดอกแล้วน่ะ คือถ้าไม่เป็นข่าวก็คือจะ คงจะเงียบนะผมคิดว่านะเออแต่เรามองดูแล้วว่าเอ้ยมัน ทุเรียนมันต้นมันโตแล้วนะและแถมยังไปยังไปบุกไปปลูกในเกาะกลางน้ำเป็นป่าสงวนน่ะเขตอันนั้นน่ะมันมัน มองดูแล้วเนี่ยมันมันเป็นแบบนี้บ่ประเทศไทยเนี่ยมัน คือผมว่ามันมัน คนคือใครมีเงินน่ะพี่น้อง ไผมีเงินน่ะคือเฮ็ดได้เบิดพี่น้อง เออเฮ็ดได้เบิดแหละเออแม่นบ่ คือจังตอนเนี้ยมันผมมองแล้วมันมันกฎหมายเนี่ยมันมีบังคับมันมีบังคับเฉพาะคนจนคนจนคนตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยคือเขาสิบังคับแบบ เข้มงวดเต็มที่เนี่ยเออแต่สำหรับไอ้ นายทุนใหญ่นี่ ไม่ว่าจะเป็นอะไรนะปลาหมอคางดำหรือว่าหมูเถื่อนเนี่ย ตอนนี้ก็ ยังมิดอยู่ยังจับไผบ่ได้เออปลาหมอคางดำก็โยนกันไปโยนกันมาหมูเถื่อนก็ จักผู้ใดดอกนำเข้า เออเงียบกริบแบบเป็นอะไรที่แบบโอ้ยประเทศไทยนี่ คือกฎว่าง่ายก็คือกฎหมายมีไว้ ใช้เฉพาะคนจนน่ะแหละเออคนจนเนี่ยพูดนิดพูดหน่อยเนี่ยเดี๋ยวก็ได้ฟ้องหมิ่นประมาทเออแม่นบ่ เออแต่ <laughs> แต่คนรวยคนมีเงินน่ะโอ้ย จักเฮ็ดอิหยังก็ โอ้ จากผิดเป็นถูก จากถูกเป็นผิด มันมัน โอ้ ผมว่ามันมันเน่าเฟะ เออ กฎหมายเนี่ยมันศักดิ์สิทธิ์อยู่พี่น้อง แต่ว่าคนที่รักษากฎหมาย คนที่ทำหน้าที่นี่มันมันดูแล้วเนี่ย ผลประโยชน์พี่น้อง สุดท้ายแล้วนี่คือ ก็คือเงินนั่นแหละ คำว่าผลประโยชน์ก็คือเงิน ไม่ใช่สิ่งอื่นใด เออ แม่นบ่ สุดท้ายแล้วนี่ เงินเท่านั้นสำคัญที่สุดอีกแล้วพี่น้อง วนอีลูปเข้ามาเงินอีกแล้ว เออ หลายคนก็บอกว่าบ่มีเงินก็อยู่ได้ เออ แต่ก็คือว่าล่ะ คือปัจจัยสี่นะ ถ้าไม่มีเงินมันก็อยู่ได้แหละพี่น้อง แต่การจะได้มาซึ่งปัจจัยสี่ในปัจจุบันเนี่ย ในการใช้ชีวิตในปัจจุบันเนี่ย ถ้าไม่มีเงินก็คุณก็ไม่มีปัจจัยสี่เหมือนกันแหละ <laughs> ฮะ เพราะฉะนั้นแล้วก็สู้กันไปทำกันไปนี่แหละพี่น้อง เออ เฮ็ดแนวใดได้ เฮา เฮามัน เรามันคนจนเนาะ เฮาบ่แม่นคนรวย เฮาบ่แม่นคนมีเงิน หาเช้ากินค่ำก็คือว่าล่ะ ทนกันเอาพี่น้องเอ้ย เออ ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว ผมก็ได้แต่บ่น บ่นเล่าสู่กันฟังนี่แหละ อ่ะ โอเค ประมาณนี้พี่น้องไม่มีสาระอะไรมากมาย บ่นไปเรื่อยเปื่อยเล่าสู่กันฟังส่ำนี่ล่ะ